สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ กับลุ้นเหรียญทองประวัติศาสตร์นะฮะเหรียญทองแรกของสมาคมเทควันโดของประเทศไทยนะครับ ว่าจะคว้ามาได้หรือไม่ฮะจากน้องพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ หรือน้องเทนนิสเนี่ยชื่อเล่นของเธอนะฮะจอมเตะสาวทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้เธอลงสนามก็เอาชนะคู่แข่งจากเวียดนามรองแชมป์โลกแล้วก็แชมป์เอเชีย ล่าสุดไปได้นะฮะ 20-11 ในรอบก่อนรองชนะเลิศฮะในกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งที่ 32 นี้ฮะ โดยรอบก่อนรอง ชนะเลิศนะฮะ 8 คนเทควันโดโอลิมปิกฮะน้องเทนนิสก็พบกับสาวเวียดนามชื่อทิคิมตูเยน ตรองนะฮะโดย 2 ยกแรกนั้นก็เป็นรองเวียดนามนะฮะแต่ตอนหลังเธอก็ไล่ทำคะแนน ปิดยก 3 ไปด้วยคะแนน 20-11 และก็ตอนบ่าย 2 ที่ผ่านมานะครับคือ 14 นาฬิกาก็พบกับสาวญี่ปุ่นนะฮะในรอบรองชนะเลิศฮะเธอก็ ทำแสดงฝีมือได้อย่างสุดสุดเจ๋งมากเลยครับกับยามาดะมิยูนะฮะ โดยเอาชนะยามาดะอย่างขาดลอยฮะ 32-10 คะแนน ก็เข้ารอบชิงชนะเลิศฮะซึ่งจะมีขึ้น ในรอบชิงชนะเลิศนี้จะมีขึ้นตอน คืนนี้เลยนะครับเวลา 19:30 น.นะครับ มาติดตามฮะส่งแรงใจแรงเชียร์นะฮะเธอเจอกับสาวสเปนนะครับ ติดตามส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้เธอได้นะครับถ่ายทอดสดผ่านช่องไทย PBS นะครับ เลข 3 นะครับสำหรับเทควันโดหญิงรุ่น 49 กิโลกรัมฮะรอบชิงชนะเลิศน้องเทนนิสนะครับเจอกับสาวจากสเปนฮะจอมเตะจากสเปน เอามาลุ้นมาเชียร์กันนะครับ เวลา 19:30 น.สวัสดีครับ